เอาละ การสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยทำวัดเช้า สาธยายบทพิเศษเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจ และ เจริญภาวนา ทำสมาธิและเข้าสู่การ ทำการเจริญสติหรือเป็นบาทฐานแห่งวิปัสสนา
ครับ
ที่ท่านอาจารย์ณรงค์ ได้แนะนำก็เป็นประโยชน์นะถ้าญาติโยมตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามไปวันละนิดวันละหน่อยอย่างที่ท่านได้กล่าวถึงว่าความเป็น ผู้สม่ำเสมอ เป็นวสี นะคือผู้ที่ ชำนาญเชี่ยวชาญในการดำเนินไป ในเส้นทางแห่งอริยมรรคที่วันนี้เราได้สวดกันเนี่ยถ้าเรา พิจารณาบ่อยๆก็เหมือนเราเดินทางผ่าน ร้านค้าตลาดบ้านเรือนต่างๆจนเราจำได้
ครับ
แล้วเราก็ชินทาง
ครับ
มันก็จะไม่หลงทาง
อืม
อย่างที่ผมได้คุยให้ฟังถึงเรื่องของการหลงทางมันเสียเวลา
ครับ
แล้วบางทีก็อาจจะเกิดเหตุเพศภัยจากการที่เราเสียเวลานั้นด้วย อย่างในสมัยเด็กที่ผมเล่าให้ท่านอาจารย์ฟังว่า
อืม
ผมเคย เอ่อเป็นเด็กบ้านนอก เข้ามาในเมืองในกรุงเทพเนาะแล้วก็มาเรียน คือรถเมล์ไปกับพี่น้องเนี่ยแล้วพอดีว่ามีมีอยู่วันหนึ่งที่ทะเลาะกับพี่ชายแล้วก็เลยปล่อยให้กลับบ้านเอง
อืม ครับ
ไม่ไม่ไม่รอเรา ปรากฏว่าด้วยความเก่งอวดดีอ่ะ <coughs> กูไม่กลัวหรอกกูไม่หลงหรอกสุดท้ายหลงท่าน
อืม
หลงรถเมล์กลับบ้านออกจากโรงเรียนตั้งประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยก็จะถึงบ้านเกือบทุ่ม พอถึงบ้านเนี่ย
อืม
คนขับรถเมล์ในสมัยก่อนนะก็มีน้ำใจเนาะเลิกงานแล้วก็เอารถเมล์คันเบ้อเลย <laughs> รถเมล์เบนซ์ เบนซ์แบบว่าสมัยโบราณเนาะ
อืม ครับอืม
ล้อใหญ่ๆเบนซ์รถเมล์เข้ามาในซอยบ้านผู้คนตกใจหมดเลยท่านทุ่มหนึ่ง รถเมล์ปกติวิ่งที่ถนนเนาะ
อืม ครับ
แต่นี่วิ่งเข้ามาในซอย <laughs> ในซอยวัดอาวุธวัดบางพลัดนอกริมแม่น้ำเจ้าพระยาคนก็ตกใจกันหมดเลยโอ้โหปรากฏว่า เอาลงมาส่ง
อืม
เห็นผม
อืม
แม่นี้อื้อหือขึ้น <laughs> มันดัง โดนตีซะโอ้โหยกใหญ่ตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยผมตั้งปณิธานเลยท่านว่า ต่อไปนี้เราจะไม่หลงทางแล้ว เราจะต้อง
อืม
อ่านรายละเอียดหรือดูพิจารณาให้มันจำให้ได้ว่าเส้นทางที่ผ่านเพราะว่าบ้านอยู่บางพลัดแต่ต้องไปเรียนถึงดินแดงเพราะว่าตอนที่ย้ายเข้ากรุงเทพใหม่ๆไปอยู่ดินแดงแล้วก็เรียนหนังสือที่โรงเรียนจำนงวิทยาถ้าจำไม่ได้จำได้ไม่ผิด
อืม
เนี่ยต้องนั่งรถเมล์เป็นชั่วโมงไป แล้วมันหลับอ่ะท่าน ไอตอนมีหลายคนพี่น้องก็ยังช่วยกันเนาะแต่พอไปผู้เดียวเนี่ยโยมมันไม่คล่องแคล่วเนี่ยมันเป็นเหตุอย่างเงี้ย
ครับ
มันตื่นตระหนกมันบอกไม่ถูกในอารมณ์ของเด็กวันนั้นนะ
ครับ
ทั้งนั่งร้องไห้อยู่บนรถเมล์เขาจอดอู่แล้วนะ
อืม
เราไม่กล้าลงไม่รู้ว่ามันคือที่ไหน
อื ม
ซึ่งอู่รถเมล์สายสิบแปดตอนนั้นอาตมาจำได้ว่ามันไปจอดอยู่ใต้ แม่งสะพานพระรามหก
อืม
ซึ่งมันไกลจากบ้านเราพอสมควรเลยนะในสมัยเด็กนะก็รอจนกระทั่งรถเมล์คันนั้นนะ ออกอีกรอบนึง
อืม
จนไปสุด สายที่ อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่แถวแถว ถนนตกหรือแถวไปรษณีย์กลาง
อ๋อ
คิดดูท่าน
เด็กสนิทกัน
มันจนไปจนสุดแล้วก็กลับมาบางพลัดอีกรอบหนึ่งข้ามสะพานกรุงธนแล้วก็จบที่พระรามหกอีกรอบ ปรากฏว่าทุ่มหนึ่งแล้วหกโมงทุ่มหนึ่งแล้วท่าน
ครับ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะรถเมล์หยุดรอบแล้วก็วนกลับ
อืม ครับ
จนคนขับเขาหมดเวลาทำงานเขาก็เห็นเรายังนั่งอยู่ แล้วก็ถามว่าหลงทางเหรอ
อืม ครับ
เนี่ยหลงทางเสียเวลามากๆเลยแล้วก็มีเหตุตื่นเต้นตลอดเวลาที่เรานั่งอยู่ในช่วงของการหลงทางนั้น
อืม
การทำสมาธิในเช้าวันนี้ที่ท่านพระอาจารย์แนะนำมันก็อยู่ในอริยมรรคนะถ้าเรา พิจารณาที่เราสวดเมื่อกี้เนี่ยเป็นการทำสัมมาสมาธิให้บังเกิดขึ้น
ครับผม ครับ
เป็นการสร้างสติตั้งแต่สัมมาสติ
ครับ
ถ้าไม่มีสติสมาธิก็คงไม่เกิด
ครับ
ถ้าเราพิจารณาในวันนี้เราจะ นอกจากเราสวดสาธยายแล้วเนี่ย คำสอนที่พระองค์ทรงชี้ไว้ในสัมมาสตินี้ก็ชัดเจน
ครับ
ให้มีสติเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำอยู่เนืองๆก็อย่างเช่นที่อาจารย์ได้บอกถึง การนั่งตั้งกายตรงมันเป็นการจัดระเบียบร่างกายเลยเพราะรูปมันเป็นสิ่งที่สัมผัสได้ง่ายที่สุด
ครับ ครับ
หายใจเข้าออกก็คือเรื่องของกาย
เรื่องของกาย
เห็นกายคือการนั่งตั้งกายตรง
ครับ
เห็นกายในกายก็คือการระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่เนืองๆนะก็คือถ้าเทียบไปในทางการในเป็นสัมมาสมาธิก็คือมี
ครับ
ปฐมฌาน
ครับ
คือมีวิตกวิจารก็คือตัวพองหนอยุบหนอ
ครับ
หรือหายใจเข้าออกที่อาจารย์ได้บอก เมื่อเมื่อดำเนินเข้าไปในองค์ฌานที่หนึ่งเนี่ยมีวิตกวิจารจิตก็จะสงบเป็นปิติเล็กๆซึ่งหลายท่านอาจจะเรียกไม่ถูก
ครับ ครับ
แต่จริงๆมันอยู่ในองค์ฌานที่ที่กล่าวเมื่อครู่เนี่ยปฐมฌานมีปิติ
อืมใช่
มีวิตกวิจารมีปิติแล้วก็จะได้รับความสุขจากการทำสมาธิเล็กๆนะอิ่มอิ่มใจเป็นปิตินะแล้วก็เกิดความสุข
ครับใช่ ครับ
และเมื่อเราดำเนินเข้าสู่ทุติยฌานก็คือละวิตกวิจาร
ครับ
ตัวละวิตกวิจารเนี่ยมันหมายถึงหายไปเฉยๆหรือว่าเราหายไปอย่างมีสติรู้ครับอาจารย์
หายไปอย่างมีสติรู้ครับ
หายไปอย่างมีสติรู้นะ
แต่ละ ครับแต่เราจะไม่มีความสงสัย
เราไม่มีความสงสัยและ
จะไม่มีวิตกวิจาร
ไม่มีตัวกำหนดนั่นเอง
ไม่มี ครับผม
นะเพราะว่าวิตกวิจารเนี่ยบางคนก็ยังงงเหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานว่า เขียนคำว่าวัดไม่เป็น
ครับ
ไม่เข้าใจคำว่าวัดนะเมื่อเราเข้าใจคำว่ากำหนดเนี่ยที่อาจารย์บอกให้กำหนดรู้ หลายคนก็แล้วกำหนดยังไงแต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วการกำหนดก็คือหยิบยกอารมณ์
ครับ
เข้าออกมาเป็นอารมณ์กรรมฐานเป็นตัววิตกและรู้วิจารนั่นเองเข้าไปพิจารณาอย่างนี้พอเราเข้าถึง
ครับ
ฌานที่สองละวิตกวิจารไปแล้ว
ครับ
พอฌานที่สามก็คือไม่มีวิตกวิจารไม่มีปิติแต่มีสุขใช่ไหม
ครับ
พอมีพอระดับที่สี่ก็คือมีอุเบกขาคือมีความเป็นกลางๆวางเฉยได้
กลาง
ส่วนองค์ฌานต่อไปก็อาจจะเข้าไปสู่ระดับที่สูงขึ้นไปอีก
ๆครับ
ถึงขั้นที่เรียกว่าจิตรวมเป็นหนึ่งเดียวเป็นเอกคตาก็เป็นสมาธิหรือส สมาธิชอบ
ขออธิบายตรงนี้นิดนึงครับว่า
ก็เป็น อ่าอ่านิมนต์ครับ
วิตกวิจารปิติสุขสุขเอกคตาเนี่ย เวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยเรารู้สึกมันยาก
มันยาก
มันห่างกันแต่จริงๆแล้วมันต่อเนื่องกันเลย
มันอยู่ในเรื่องกันเดียวกันเลย
มันเป็นสภาวะเราที่มันต่อเนื่องกันเลยครับวิตกวิจารปิติสุขเอกคตา อย่างที่อาจารย์บอกว่าวิตกก็คือเรา
อารมณ์
ยังสงสัยอยู่วิตกยังคิดอยู่
อ่า อืม
วิจารก็คือพิจารณาวิตกวิจาร
ใช่
ปีติก็คือมันมีอิ่มรู้สึกอิ่มครับ
อิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มอกอิ่มใจแล้วมันก็ต่อเนื่องไปที่สุขเลยครับ
ความรู้สึกอิ่มนั่นทำให้เราเป็นสุขสบายใจ
สุขก็คือ ความสบายสบายเพราะปีติมันคืออิ่มใช่ไหมครับเหมือนกับ
อ่า
มีน้ำตาน้ำหูน้ำตาไหล
ใช่หลายอาการในห้าห้าห้าปิติอาการห้าปิติ
ครับ พอ มีสุขก็คือมันอิ่มใจพอเสร็จมันก็เป็นเอกคตาคืออุเบกขา
อืม ครับผม
อุเบกขาแล้วก็จิตเป็นหนึ่งเดียว มันต่อเนื่องกันเลยครับไวมากๆสำหรับบางคนปฏิบัติอาจจะงงอาจจะเอ๊ะฉันอยู่ตรงไหนแล้ว
ใช่ ทีนี้พอเราเข้าใจรายละเอียดพวกนี้บางทีมันก็เป็นแค่เขาเรียกว่ารู้ไว้ก่อน
ครับ
อาจจะมีหรือไม่มีมันก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะเพราะว่าบางทีเราทำวิตกวิจารณ์กันนั่งบริกรรมพุทโธก็ดีพองหนอยุบหนอก็ดีทำไปเรื่อยๆอาจจะไม่มีอาการปิติก็ได้
อีกเรื่องหนึ่ง ใช่ครับ
อาจจะไม่มีนิมิตปรากฏก็ได้แต่ข้อสำคัญคือเราได้ฝึกการทำสติ
ครับ
สัมมาสติเนี่ย
สัมมาสติ
มันจะเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับผู้ที่นั่งปฏิบัติอยู่บ่อยๆนะครับเพราะนั้นบางทีมันอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์จาก
ครับ
อาการแห่งปิติหรือสุขหรือ ที่เป็นเรียกว่าเข้าสู่เอกคตาจิตรวมเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะโยมนะเพราะว่านั่นคือการทำสมาธิ
ก็ ครับ ครับก็เหมือนที่ครูบาอาจารย์เพื่อนแนะนำครับว่าอย่าให้เราไปติดอารมณ์ครับ
นั่นแหละ
ไม่ใช่ว่าเราเคยนั่งได้อารมณ์นี้
อืม เนี่ยบางคนจะชอบตรงนี้เนาะ
เราต้องกลับไปอารมณ์เดิม
อืมมันมันเลยมันเลยตั้งความหวังเลยว่าเดี๋ยวฉันจะนั่งแล้วให้ได้ความสุข
ใช่ พอไม่ได้แล้วเกิดอะไรครับ
มาปฏิฆะมาเลย
ปฏิฆะเป็นโทสะนะครับ
เป็นกายความเป็นแทนที่จะละความโลภความโกรธก็อยากได้ก็เป็นโลภ
อ่าตอนแรกก็เป็นความโลภเป็นโทษเป็นโกรธ
ไม่ได้หงุดหงิดก็เป็นโกรธ พอหลงไปในอารมณ์ก็เป็นโมหะ
โมหะ
มันครบเลยนี่แทนที่จะละกิเลสได้ไปตามขั้นตอนนี้เพราะฉะนั้นการไปคาดหวังล่วงหน้าหรือการไปตั้งปรารถนาก็ดีอยู่แต่ว่าอย่าให้มันเกินไป
ครับ ใช่ครับ
อย่าให้มันมากเกินไปโดยเฉพาะวันนี้เราเราฟังท่านอาจารย์อธิบายถึงการกำหนดดูรูปนามถ้ายับถ้าย่อๆก็คือรูปและนามอย่างเช่นตอนที่อาจารย์บอกว่าให้ดูลมหายใจเข้าออกนี่เป็นเรื่องของรูปนะดูอาการเย็นร้อนผ่อนอ่อนแข็งที่มันปรากฏแก่กายเนี่ยเป็นรูปส่วนที่เราไประลึกรู้หนอรู้ว่าได้ยินเสียงหนอได้ยินเสียงตุ๊กแกบ้างจิ้งจกบ้าง
ครับ
อันนี้ไอการรู้นี่คือนามใช่ไหมครับแต่
นามครับ
เสียงที่มากระทบหูอย่างที่เราได้ยินเสียงตุ๊กแกเนี่ยเสียงเราก็ถือว่าเป็นรูปอย่างหนึ่งซึ่งมากระทบหูเราและเมื่อเรากำหนดหนอก็คือกำหนดรู้มันก็เป็นการกำหนดควบคู่ไปเลยในครั้งเดียว
เป็นรูปอย่างหนึ่ง ครับ
คือรูปและนามเพราะฉะนั้นผมสามารถอธิบายโดยย่อให้โยมเข้าใจถึงเรื่องของการกำหนดได้ พอสังเกตได้อาจารย์ลองพิเคราะห์ว่าใช่หรือไม่นะครับผมผมวิเคราะห์ว่าจากการที่ครูบาอาจารย์แนะนำอย่างนี้เราจะสังเกตได้เลยว่าการกำหนด อารมณ์กรรมฐานเนี่ยมีสองเท่านั้นเองถ้าเราพิจารณาให้ดี หลักของการเจริญสติที่มีอยู่ฐานสี่คือ กายเวทนาเรื่องจิตและก็เรื่องสภาวะธรรมหรืออารมณ์ใช่ไหมครับนี่คือหลักสติปัฏฐานสี่ที่เราเราใช้พิจารณาในการเจริญแต่การกำหนดรู้เข้าไปในสติปัฏฐานสี่ถ้าวิเคราะห์กันให้ดีหรือเรียกว่าเป็นเป็น keywords เป็นหลักการพิจารณาก็คือหนึ่งเราจะพิจารณา เห็นอาการกิริยาในพิจารณาในอาการกิริยาก็คือกำหนดรู้อาการกิริยาต่างๆของกาย
ครับ
ใช่ไหมเช่นเช่นพองหนอยุบหนอนี่ก็คืออาการตึงอาการหย่อนนี่เป็นอาการกิริยาของการเคลื่อนไหวของกาย
ครับ
หรือแม้กระทั่งลมหายใจเข้าออกที่เรากำหนดที่
ครับ
ผัสสะที่เกิดขึ้นปลายจมูกเนี่ยก็เป็นการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในกาย
ครับ
นะ และ ข้อที่สองนอกจากกำหนดรู้อาการเคลื่อนไหวกิริยา อาการกิริยาแล้วในกำหนดข้อที่สองที่เราจะใช้อยู่ตลอดเวลาก็คือการกำหนดรู้สภาวะธรรมต่างๆอย่างเช่น
ครับ
อารมณ์หรือเวทนาใช่ไหมครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของสภาวะ
ครับ ครับ
นะครับความรู้สึกชอบไม่ชอบอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่า ชอบก็ดีไม่ชอบก็ดีก็ให้กำหนดรู้อย่างนี้เป็นต้น นี่คือหลักของการกำหนด
ครับ
ก็มีแค่สองอย่างก็คือหนึ่งกำหนดรู้อาการกิริยา
ครับ
แห่งกาย
ครับ
และที่สองก็คือแห่งกายก็คือรูปนั่นเองนะส่วนลำดับที่สองก็คือกำหนดรู้สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นรอบตัวเราภายนอกภายในเลยอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการกำหนดนามดังนั้นก็มีการกำหนดรู้จริงๆอยู่แค่สองเรื่องเอง
สองเรื่อง
แต่ขึ้นอยู่กับหลักแห่งสติปัฏฐานทั้งสี่
ครับ
ถ้าเราเทียบเคียงเข้าไปในสูตรที่เราใช้พิจารณากัน วันนี้ก็ถือว่าเราได้คุยได้ประพฤติปฏิบัติร่วมกันพอสมควรแก่เวลามาเวลานี้ก็หกโมงสองนาทีแล้วเดี๋ยวท่านอาจารย์ก็จะต้องไปประกอบภารกิจก็ขอให้ญาติโยมที่ตั้งใจติดตามท่านพระอาจารย์ณรงค์เศรษฐ์หรือท่านอธิการณรงค์เศรษฐ์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดทรัพย์สมบูรณ์นี้ ได้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับจะได้รับความรู้ข้อมูลและข่าวสารต่างๆจากทางวัด ในเย็นวันนี้ก็เวลาเดิมใช่ไหมครับ
ครับ
เวลาประมาณหกโมงครึ่งเราก็จะทำวัดเย็นอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะจากกันในเช้าวันนี้ก็ขอให้พรญาติโยมทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญตั้งจิตตั้งใจทำอาชีพชอบเลี้ยงชีวิตชอบ นะอย่าไปทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมเนาะก็จะมีความสุขในชีวิตวันนี้ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
อนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโน สุขัง ภะลัง สาธุ กราบพระพร้อมกันครับ